ร้อยหกสิบ สวัสดีทุกคนนะครับผมต้นครับจากช่อง Keybaht Channel ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาสรุปเนื้อหาในคลิปนี้กันก่อนเลยนะครับก็เป็นการทดลองของผมเองนะครับทุกคนที่อยากให้ทุกคนเห็นว่าอีกหนึ่งสาเหตุที่สำคัญนะครับที่ทำให้เจ้าตัวแมกเนติกนะครับมันมีเสียงครางแล้วก็มีการสั่นค่อนข้างเยอะนะครับสาเหตุนั้นนะครับเกิดจากแรงดันตกนั่นเองนะครับนี่ก็คือสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวในคลิปนะครับหลังจากนี้นะจะเป็นการทดลองให้ทุกคนเห็นว่าเจ้าตัวแมกเนติกนะครับสองยี่ห้อเนี่ยนะครับเมื่อมีแรงดันตกเนี่ยมันจะสั่นในลักษณะไงแล้วก็มีเสียงเป็นยังไงนะครับทุกคนจะเห็นภาพกันมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เพิ่มเติมนะครับเมื่อเมื่อเจ้าตัวแมกเนติกนะครับมันแรงดันตกแล้วมันสั่นแล้วก็มันทำงานผิดปกติใช่ไหมครับมันก็จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งแหละครับทุกคนที่มาช่วยตัดการทำงานนะครับสั่งตัดการทำงานเจ้าตัวคอยเนี่ยก็คือเจ้าตัว Phase Protection นะครับแต่ว่าคลิปนี้เรายังไม่พูดถึงแต่ก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่สำคัญในงานตู้ control นะครับที่อยากให้ทุกคนรู้จักเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแนะนำให้อีกทีภายหลังนะครับแต่คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูแมกเนติกเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับว่าเมื่อแรงดันตกแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับตามไปดูเลยครับ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็มีอุปกรณ์เป็นเบรกเกอร์ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เบรกเกอร์ตัวนี้ช่วยเปิดปิดนะครับแล้วก็ป้องกันไฟช็อตได้ด้วยนะครับ ก็มีสวิตช์ดีนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นแมกเนติกครับผมเดี๋ยวผมจะจ่ายไฟนะครับแล้วก็ให้สวิตช์ดีเนี่ยเป็นตัวปรับแรงดันนะครับแล้วก็ ดูว่าเจ้าตัวแมกเนติกเนี่ยมีอาการเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อเจ้าตัวแมกเนติกก็ของ ซี ที ตัวนี้นะครับก็ต่อ เอ หนึ่ง เอ สอง ปกติเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับรวมถึงแมกเนติกบางรุ่นนะครับของ ซี ที เนี่ยผมก็มีจำหน่ายแล้วนะครับทุกคนก็แวะไปดูได้นะครับทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายคลิปนะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่สั่งซื้อมาแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมต่อเรียบร้อยนะครับตัวสวิตช์ดีเนี่ยผมเปิดไว้ด้วยนะครับทุกคนนี่อันนี้อันนี้คือปิดนะแล้วก็อันนี้เปิดนะครับแล้วก็หมุนสุดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะวัดแรงดันนะครับตรงตรงตัวแมกเนติกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเช็คไฟก่อนนะครับทุกคนตรงสีน้ำตาลตรงนี้เป็นสายลายแต่ว่าผมยังไม่ on breaker เพราะฉะนั้นไฟตรงนี้ต้องไม่มานะครับแล้วก็ไฟตรงนี้ต้องมาแล้วนะครับ นี่โอเคตรงนี้เป็น neutral โอเคนะครับ ก็ผมจ่ายไฟไปนะครับแมกเนติกต้องทำงานนะครับ เริ่มนะครับ อ่านะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาวัดแรงดันกันดูนะครับ โอเค ครับก็ปกตินะสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับแล้วเดี๋ยวนะครับผมจะลองรีนะครับเจ้าตัวนี้นะครับทุกคนคุณดูเลย ครับผมจะค่อยๆหมุนนะครับทุกคน แล้วก็แรงดันทุกคนว่าจะเห็นว่าจะตกลงเหลือสองร้อยยี่สิบแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็สองร้อยสิบหก สองร้อยสิบสี่ สองร้อยสิบห้ายังโอเคอยู่นะครับ สองร้อยนะครับเก้า สองร้อยแปดยังโอเคอยู่นะครับทุกคน ครับสองร้อย สองร้อยอยู่ไหมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เก้าสิบเจ็ดนะครับเก้าสิบแปด แปดสิบกว่าแล้วนะครับ นี่ครับทุกคน ตอนนี้นะครับสั่นแล้วนะครับ ครับตอนนี้แรงดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับถ้าผมเลื่อนลงไปอีกนะครับมันก็จะสั่นอีกแล้วเหมือนกันนะนี่ครับทุกคน ครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่าครับทุกคนผมกลัวมันพังด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องใช้งานก็ผมทดลองไว้ดูเดี๋ยวลองอีกทีนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวกลัวมันพังนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนตัวของ อ่า ซี ที นะครับก็ถือว่าระยะการทำงานของเจ้าตัว แมกเนติกนะครับตัวแรงดันเนี่ยค่อนข้างกว้างพอสมควรนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองเจ้าตัวอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับยี่ห้อดังนะครับทุกคน <laughs> schneider นั่นเองนะครับก็ว่ามันเป็นเหมือนกันไหมนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูทดลองดูกันนะครับตัวนี้สังเกตนะครับทุกคนเจ้าตัว ไฟที่จ่ายเข้าคอยมันอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าพออีกแบรนด์นึงนะครับมันก็จะเป็นอีก การเข้าสายเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ นี่นะครับการเข้าสายนะครับก็ตัวนี้ เอ หนึ่ง อยู่นี่นะครับแล้วก็ เอ สอง เนี่ยก็อยู่นี่นะครับไม่เหมือนกันนะครับกับของ ซี ที นะครับอันนี้มันอยู่คู่กันเลยนะครับ ไอเนี้ยตัวเนี้ยคล้ายๆมิตซูนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นของ <laughs> schneider เลยของเขานะครับ ก็ผมเอา เอ หนึ่ง เป็นสาย สายลายนะครับทุกคน เอ หนึ่ง อยู่บ้านบนตรงนี้นะครับมันจะมีเขียนบอกอยู่ครับทุกคนว่าอันไหน เอ หนึ่ง ไหน เอ สอง นะ นะครับมองเห็นไหมนะครับอันนี้ เอ หนึ่ง อันนี้ เอ สอง นะครับ เมื่อเปิดนะครับทุกคนแมกเนติกต้องทำงานนะครับเปิดปุ๊บ นี่นะครับ ก็ทำงานปกตินะครับเดี๋ยวเรามาวัดแรงดันกันดูนะครับว่า มันเป็นปกติไหมนะครับ ก็จิ้มเข้าไปนะครับ อ่าครับ ปกตินะครับสองร้อยยี่สิบเก้า สองร้อยสามสิบนะครับแถวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทดลองนะครับ หรี่ดูนะครับหรี่โวลต์ดูหรี่แรงดันดูนะครับ ลดลงไปเรื่อยๆนะครับทุกคนตอนนี้ก็ สองร้อยเก้าแล้วนะครับ ลงไปนะครับลงไปเรื่อยๆครับ อ่านี่ครับเริ่มมีเสียงแล้วนะครับทุกคนหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ ครับนี่ครับ เดี๋ยวนะครับผมก็เดี๋ยวลองปล่อยไปทีละนิดดีกว่านะครับเมื่อกี้หมุนมือหนักไปหน่อยนะครับ ก็ก็ถือว่าแรงก็กว้างเหมือนกันครับทุกคนก็ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ อ่า ร้อยหกสิบ มันจะมีปัญหาตอนประมาณร้อยหก ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบแถวๆนี้ครับ เนี่ยครับทุกคน มันจะสั่นแล้วก็มีเสียงมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเสียงแบบตอนนี้มันก็มีนะทุกคนไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะมันจะมีเสียงแบบเล็กๆอะครับเสียงตืดเล็กๆแต่ว่ามันไม่ใช่เสียงสั่นที่เหมือนทุกคนเห็นตะกี้ครับก็ทดลองให้ทุกคนดูว่านี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เจ้าตัวแมกเนติกเนี่ย อ่ามันสั่นแล้วก็อายุการใช้งานก็ต่ำลงนะครับ ส่วนสาเหตุอื่นๆนะครับก็ยังมีอีกนะครับทุกคนเช่นเจ้าตัวข้างในเนี่ยมีการเกิดสนิมนะครับเจ้าตัวแกนเหล็กนะครับทำให้ ตัวแกนเหล็กเนี่ยเวลามันดูดสัมผัสกันนะครับมันไม่สนิทมันก็อาจจะมีการสั่นสะเทือนนะครับแล้วก็เสียงเขาอาจจะดังด้วยเช่นกันนะครับแต่ที่ผมเจอหลักๆวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของแรงดันนี่แหละที่เห็นได้ชัดค่อนข้างชัดเจนนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนยังไงก็ฝากร้าน Keybaht Shop นะครับทั้ง Shopee และ Lazada เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้คำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ละครับทุกคนสวัสดีครับ